ครับในเมื่อเฮาหาซื้อบ่ได้เลยครับ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้ว พอดีคุณยายครับ คุณยายผมบอกว่าอยู่บ้านนี่มันมีต้นบักม่วงแล้วต้นบักม่วงมีรังไข่มดแดงครับเฮาก็เลยสิมาแหย่เอาเลยครับซื้อบ่ได้กินแหย่กินเอาเลยครับ
มันจะใส่เจ้าของตัวมันก็ต้อง
มันบ่ถึงจังบ่ได้ เก้าอี้ซึ่งถือจาก
สั่งพูดว่าสอบ แต่หาใหม่ยาวกว่านี้เพียง
เก้าอี้เสียงตัว
เฮ้ยเฮ้ยผมซ้อมนั่งเก้า
นี่มันถูได้ ผมมาถึงนั่นเก้าอี้มายืน
หลังเก่าอ่ะ ตอนนี้พี่ท็อปเขาก็กำลัง ซ้อมนะครับ ซ้อมไว้ ซ้อมมือไว้อยู่ นี่ ได้มะม่วง
เอาสิมาง่ายตัวนี้
ใครมีเวทมีแต่แมวเนี่ย เดี๋ยวให้เห็นแต่แมวมันเฮีย
มีเลยขาวๆอยู่เลยครับลนอยู่ตัว
ยังมันสิว่าเห็น
มันแม่หดนี่มันก็มาลงมาอยู่นี่
ครับตอนนี้เขาก็กำลังแหย่ไข่มดแดงนะครับ เริ่มแหย่แล้วครับ ที่สังเกตเบิ่งก็บ่ฮู้ว่ามีไข่มันมากน้อยส่ำใด ส่วนมากสังเกตแล้วส่วนมากสิเป็นแม่มดครับ อ้ายผมแหย่บอกว่ามันบ่มีไข่ครับผม ตอนนี้ก็ แหย่อีกแล้ว แหย่อีกแล้ว ครับ
ต้องเก็บพื้นไปเลยไหมครับ ไป กระจายแล้ว
ตอนนี้
มันมีหรอก
นี่
เหมือน ไข่จะบ่ค่อยมีนะครับ
ฮะ
ครับเฮาเบิ่งครับว่ามีไข่ มากน้อยส่ำใดมีพอได้กินบ่
มันมีหยังวะ
โอ้ยจ่อคนมันบ่ใครกัน
ไม่หวานมาใครมีใคร
เอาแม่นไปหยัง
สีมันมีใคร
ถือ
ออกหลายหลาย
ไปเอาหนี
ไปนิดเดียว
ครับนี่แหย่ลงมาแล้วนี่ครับ เป็นแบบนี้แหละครับบ่มีไข่เลย มีแต่ไข่อันน้อยๆครับนี่โอ้มดกัด
จ้าเนี่ยมันจ่อคนในอยู่ได้
ถ้าส่วนมากจะเป็นแม่ครับ ครับ สรุปแล้วก็ยังบ่ทันได้เด้อครับไข่มดแดงนี่ก็คงต้องตามล่า กันต่อไปนะครับบ่ฮู้ว่าอีก10คลิปสิได้บ่ครับไข่มดแดงนี่
ใจจ่อคนในอยู่ได้
เพราะปีนี้ฝนบ่ตกคุณยายเลยบอกว่า มดมันเฮ็ดรังบ่ได้ครับเฮ็ดไข่บ่ได้ตอนนี้ผมก็ถูกกัดจนเจ็บครับ
มันขึ้น นี่
เจ้ายางไปหาลูกให้หยังไปหยัง
นี่แหมมันจ่อคนนี่แหม